สีม่วง
โอ้เดี๋ยวฉันช่วยนายเอง
อ่ะ
อ้า ว้าวว้า
โอ้ โอ้
ว สวัสดีทุกคน
สวัสดี
อาหารสีทอง
อาหารสีม่วงน้ำจุ๊บจุ๊บ
น้ำสีทอง
โอ้ว้าโอ้โอ้
ว้า ว
โอ้
ว้าวนี่มันขนมสีทอง
ขนมสีทอง โอ้ อืม
โอ้ อร่อยจังอ
อร่อยมากเลืย
ม
น้องหมีอันนี้ของเธอ
ขอบคุณนะ
น่ารักจัง
นายคือเพื่อนรักของฉัน
ว้าว
คุณหมีเวทมนต์หมีสีทอง
โอ้
โอ้นี่มันช็อกโกแลต
โอ้ส่งมาคืนมาเลยนะ อืม
โอ้เดี๋ยวฉันช่วยเองโอ้น้องหมีช็อกโกแลตโลล่าชาเลนจ์
อ๋อ โลล่าชาเลนจ์ หนึ่งสองสามไป อ่ะ อ่ะ
ว้าว
อื มอืมอืม ไอ้ อืม อืม อืม
ของฉัน ว้าวนี่คือรางวัลของผู้ชนะ
อ่า ว้าว โอ้
ว้าว้สีทอง
โอ เงินกินได้ด้วย
เย้ อันนี้ของนาย
อืมอร่อยจังนี่มันช็อกโกแลต
ฉันมีเบอร์เกอร์สีทอง
ว้าว ว้าวแมคโดนัลล์ สีชมพู
สีทอง
เออเอออะ ว้าว
ว้าว
น่ารักจัง
ว้าว
อ๋อ โอ
ว้าว
้ โอ้
ว้าว
ขนมกาแล็กซี่ โอ
ว้าวกาแล็กซี่
้ น่ากินจัง
ว้าว
เออ
น่ารักจัง
เออ เออ
โอ
เออ้ อ้า
โอ้
ตาฉัน นี่มันของปลอม ไม่ใช่ของฉันหรอกนี่ของเธอ
ว้าว
เอ็ม แอนด์ เอ็ม
เอ็ม แอนด์ เอ็ม เต็มเลย โลล่าชาเลนจ์เป่ายิงชุบอ้า
อืม เป่ายิงชุบห้า ห้าโอ้ ห้า
หนึ่งสองสามไป
อืม ฉันชนะแล้ว
โอ้
รางวัลของฉันอยู่ไหนอะ
ว้า ว
โอ้
โอ้
อยู่นี่เอง
อ้าว
โอ้ มีอีกอันของเธอด้วย
โอ้ขอบคุณนะ นี่มันขนมสีทอง ซอสสีทอง ทวิงสีทอง
อันนี้สีม่วง
โอ้
อืม อืม
อืม
สีม่วงนี้อร่อยจังเลย
ว้า
โอ้ อย่าลืมกดไลค์นะครับ
ว บายบาย